เข้ามา
สวัสดีครับ ผมมาสัมภาษณ์งานนะครับ
โอ้ฉันรู้แล้วว่ามาสัมภาษณ์งานในตำแหน่งยาม ไหนเอาประวัติมาดูดิ นี่ บอกให้เอาประวัติมาดูไง ฉันไม่ได้มีเวลาว่างทั้งวันนะ
ครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ
เฮ้ย นี่แกเคยติดคุกมานี่
เออ ใช่ครับ
ฉันไม่รับ ออกไปจากบริษัทนี้เดี๋ยวนี้เลย
ถึงผมจะเคยติดคุก ผมหลงผิดไป แต่ ไม่ลองให้โอกาสผมหน่อยเหรอครับ
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่รับไง บริษัทเนี้ยไม่รับคนขี้คุกอย่างแกมาเป็นยามหรอกนะ ฉันไม่ให้ทำ ถ้าเกิดแกมาทำสันดานขโมยข้าวของในบริษัทขึ้นมา จะทำยังไง ออกไปจากบริษัทนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ให้โอกาสผมสักหน่อยเลยเหรอครับ
ฉันบอกให้ออกไปไง
ขอบคุณนะครับ ที่สละเวลาสัมภาษณ์งานผม
ฉันน่าเกลียดจริงๆเลยไอ้พวกขี้คุกเนี่ย
โอ้ย ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ พอดีผมไม่ทันได้มองครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ ผมต้องขอโทษเช่นกันนะครับผมก็ไม่ทันระวังเหมือนกัน
ครับ เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ เออแล้วคุณมาทำอะไรที่บริษัทนี้ครับ
อ๋อ ผมมาสมัครงานบริษัทนี้นะครับ แต่เขา ไม่รับผม เพราะผมเคยติดคุกมาก่อนอะ
ต้องเป็นพลอยแน่เลยที่สัมภาษณ์งานคน งั้นเอางี้ ผมมีรุ่นพี่ที่รู้จักอยู่คนหนึ่ง เขาชอบช่วยเหลือคนที่ตกยากลำบาก เดี๋ยวผมอะจะฝากคุณไปทำงานกับเขานะ
จริงเหรอครับ
จริงสิครับ ยังไงผมจัดการเอง
ขอบคุณนะครับ
ยังไงผมขอเบอร์ติดต่อคุณไว้หน่อย
ได้ครับ นี่ครับ ผมชื่ออาร์มนะครับ
ผมลีนะครับยินดีที่ได้รู้จัก
ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณลี
ครับ ขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลแอมนี่เราเองนะลีอ่ะ
อ้าวลี มีอะไรเหรอไม่ได้โทรคุยกันตั้งนานเลย
เออ คือว่า ตอนนี้บริษัทที่เราทำงานอยู่
อือฮึ
กำลังจะปิดตัวลง เรากำลังจะตกงานน่ะ เราเลยอยากจะขอไปทำงานที่บริษัทอาร์มได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย ได้สิลี นายคือผู้มีพระคุณสำหรับเราเลยนะ ถ้าวันนั้น ไม่ได้นายช่วยเราไว้ เราก็คงไม่ประสบความสำเร็จแบบนี้หรอกดี สบายมาก
ขอบใจมากเลยนะอาร์ม เออแต่ว่า
ไม่มีแต่หรอกลี
เราขอให้พลอยคนที่เคยสัมภาษณ์งานอาร์มเมื่อ5 ปีก่อนอ่ะ ขอไปทำงานด้วยได้ไหมอ่ะ คือว่าตอนนี้
อ๋อ แสดงว่า นายคบกับพลอยอยู่สิ
ใช่
ได้โอเค
ขอบใจนายมากเลยนะอาร์ม แล้วไว้เจอกันนะ
โอเค งั้น ยังไงไว้เจอกันนะ
บริษัทนี่แหละพลอย
โห ไม่น่าเชื่อ ว่าพี่หลีจะรู้จักกับเจ้าของบริษัทที่ใหญ่โตหรูหราขนาดนี้ ทำไมพี่ไม่บอกหนูตั้งแต่แรกอะ
นี่ถ้าบริษัทเราไม่ปิดตัวลงอ่ะ พี่ก็คงไม่อยากมารบกวนเขาหรอก
ทำไมล่ะพี่ลี ไม่ดีตรงไหนอ่ะ ได้มาทำงานบริษัทที่หรูหราใหญ่โตขนาดเนี้ย ออกจะมีหน้ามีตาในแวดวงสังคม
แต่ว่า
พอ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 ไม่ต้องมากความ เรารีบไปเจอเจ้าของบริษัทเพื่อนพี่ดีกว่า
งั้นเดี๋ยวพลอยเข้าไปรอข้างในก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำก่อน
ได้ได้
เอา มากันแล้วเหรอ
นี่แก
คุณ
คุณอะไรล่ะ ฉันจำแกได้ ไอ้ขี้คุก นี่แกเดินเข้ามาในบริษัทใหญ่โตแบบนี้ได้ยังไง หรือว่า แกจะเข้ามาขโมยของใช่ไหม ช่วยด้วยค่ะ มีโจรจะขโมยของ
หยุด
ฉันไม่หยุด ไอ้ขี้คุก
ผมบอกให้หยุดไง
ฉันไม่หยุด ไอ้ขี้คุก
จะแหกปากทำไม
ฉันไม่หยุด แกจะทำไม เอามานี่
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะ
คุณ อันนี้มันของผม
ช่วยด้วยค่ะ มีโจรขโมยของค่ะ
คุณ
ช่วยด้วยค่ะ
หยุด
ช่วยด้วย
อันนี้มันของผมเฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอาอาม เกิดอะไรขึ้นพลอย
เดี๋ยวนะ นี่พี่รู้จักกับไอ้ขี้คุกนี่ด้วยเหรอ
ที่คุกอะไร คนนี้แหละเจ้าของบริษัท
ไอ้ขี้คุกเนี่ยนะเป็นเจ้าของบริษัท
คุณ ผมว่าคุณหยุดดูถูกผมสักทีนะ คำก็ขี้คุก สองคำก็ขี้คุก
เป็นไปไม่ได้อะ ไอ้ขี้คุกเนี่ยนะจะมาเป็นเจ้าของบริษัท เป็นไปไม่ได้
แต่มันเป็นไปแล้ว คนนี่แหละที่จะให้งานเราอ่ะ
ฉันไม่รับ ออกไปจากบริษัทนี้เดี๋ยวนี้เลย
ถึงผมจะเคยติดคุก ผมหลงผิดไป แต่ ไม่ลองให้โอกาสผมหน่อยเหรอครับ
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่รับไง บริษัทเนี้ยไม่รับคนขี้คุกอย่างแกมาเป็นยามหรอกนะ ฉันไม่ให้ทำ ถ้าเกิดแกมาทำสันดานขโมยข้าวของในบริษัทขึ้นมา จะทำยังไง ว่าไงนะ
ผมว่า คุณควรไปเปลี่ยนนิสัยของคุณ แล้วก็ เปลี่ยนความคิดคุณสมัยนะ ตอนนั้นคุณเป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ลี ขอโทษนะ ผมรับผู้หญิงคนนี้ ทำงานด้วยไม่ได้
อ๋อ ฉันขอโทษนะคะ ฉันขอโทษจริงๆอ่ะ ให้โอกาสฉันนะ
คุณควรไปเปลี่ยนนิสัยของคุณอะ แล้วไปเปลี่ยนนิสัย ที่เลิกดูถูกคนแบบนี้นะ ผมขอโทษจริงๆ เชิญครับ ขอโทษด้วยนะ ที่ต้องทำแบบนี้อะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเราคบ กับผู้หญิงนิสัยแบบนี้ได้ยังไงอะ แต่ก็ทำไงได้อะ รักเขาไปแล้วนี่ หวังว่านายจะเข้าใจนะ
เฮ้ย เราแยกแยะออกนะ
ขอบใจนายนะ
อืม ไม่เป็นไร